คุณเจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ
อยากฝากอะไรถึงลูกอีก
เจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ
พี่เจนอยากขอโทษสังคมอะไรไหมครับ
ทั้งห้าข้อหาที่ตำรวจแจ้งไปเราทำจริงไหมครับพี่
พี่ไม่ได้โดนบังคับให้ทำใช่ไหมคะ
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่จะส่งน้องไปสวรรค์คือได้ทำประกอบพิธีอย่างถูกต้องไม่ใช่ถูกทิ้งถูกขว้าง นะเหมือนสุนัขข้างถนน
โอเคเรียบร้อย เจนครับ คุณเจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ
อยากฝากอะไรถึงลูกอีก
คุณเจนได้เอาน้องไปฝังไว้ที่ปั๊มตรงนั้นจริงไหมครับ คุณเจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ
จุดจุดเมื่อวานที่ไปให้ตำรวจดูเลยนะคือว่าเราจับได้แล้วใช่ไหมครับว่าจุด เมื่อวานจุดจุดธูปบอกได้คืออะไรลูก
ขอโทษไหมคะ
อยากบอกอะไรถึงลูกไหมครับ
พี่เจนอยากขอโทษสังคมอะไรไหมคะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่ก่อนเราจะไปเนี่ยพี่อยากพูดขอโทษหรือยกมือขอโทษได้นะคะ
ทั้งห้าข้อหาที่ตำรวจแจ้งไปเราทำจริงไหมครับพี่
เจนครับ
เมื่อวานได้พูดอะไรกับลูกไหมคะในการทำบุญกับลูก
อยากบอกอะไรไหม
พี่เจนครับ
พี่ไม่ได้โดนบังคับให้ทำใช่ไหมคะหรือว่าเขาบังคับให้พี่ทำ
นะครับวันนี้ผมได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าวันนี้ท่าน ส่งตัวแทนมาคือเป็นท่านผู้ช่วย นะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสซึ่งพรรษาท่านเยอะมากแล้วก็ มีความรู้ นะครับทางด้านนี้นะครับก็จะเชิญน้องเนี่ยทั้งห้าท่านเข้าสู่โรง นะครับแล้วก็จะนำดวงวิญญาณของน้อง ทุกท่าน ไปที่วัด พระศรีนะครับเพื่อให้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยทำพิธีประกอบพิธีในช่วงบ่ายสองนะครับพิธีคือก็จะมีการเผาจริงนะครับนะแล้วก็ มีศาลาทำพิธีอย่างถูกต้องโดยท่านเจ้าอาวาสนะมาทำพิธีให้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า นี่คือสิ่งสุดท้ายที่จะ ส่งน้องไปสวรรค์จากที่น้องต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยมาเป็น โอ้โหเป็นหลายปีอะนะคือได้ทำประกอบพิธีอย่างถูกต้องไม่ใช่ถูกทิ้งถูกขว้าง นะเหมือนสุนัขข้างถนน นะครับ วันนี้ เรามาส่งน้องไปสวรรค์ด้วยกันนะครับนะคนที่กระทำ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อของน้อง ผมเชื่อว่าได้จะได้รับผลของการกระทำอย่างหนักที่สุดนะเพราะว่าเมื่อวานมีการแจ้งข้อกล่าวหาครบทุกคนแล้วและข้อกล่าวหาหนักทั้งนั้น วันนี้นะก็ทวงความเป็นธรรมให้น้องได้แล้วนะส่วนหนึ่งนะแล้วก็มาส่งน้องไปสวรรค์กันครับวันนี้
เป็นพระผู้ช่วยนะครับจากทางด้านของวัดลาดปลาเค้านะครับมาประกอบพิธี วันนี้เจ้าหน้าที่ ร่วมกตัญญูนำโลง ทั้งหมดห้าใบนะครับ มาวางบริเวณจุดด้านหน้าพร้อมกับ
เด็กชายณัฐพงษ์ส่องแสง มารับลูกไปสวรรค์นะลูกตอนบ่ายที่โรงเรียน นะ